สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ถอด เขา egr ของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ขั้นตอนก็คือ ถอดน็อตมันจะมี น็อตอยู่สอง สองตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้างใต้นะครับ วิธีของผมก็คือ ผมจะดัดประแจให้เป็นทรงนี้นะครับ เพื่อที่มันจะสอดเข้าไปข้างใต้ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยมันจะเข้าโค้งมันพอดีนะครับ แล้วเราก็ไขออก นี่ อันนี้ก็จะง่ายเลย นี่ ก็จะเข้ารูป ปึ๊ด อ่า แล้วเราก็ไขออกไปเรื่อยๆ นี่ แล้วเราก็ไข สอดเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ ประแจผมจะเป็นรูปโค้งอย่างนี้พอดีเลย มันก็จะเข้าร่องได้ ถ้ามันเป็นตรงๆนะครับ มันจะติด ติดตัวนี้นะครับ ติดท่อไอดี นี่ แล้วผมดัดปุ๊บ มันก็จะ เข้าช่องได้พอดีเลย นี่ เป็นวิธีการ ดี ไอ วาย นะครับ ประแจ อ่า เพื่อ เพื่อเราจะไม่ต้องถอดตัว ไดชาร์จกับคอมแอร์นะครับ เพื่อจะที่จะสะดวกในการ ในการถอด นี่ ก็ดัดอย่างนี้เลย สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขันไปเรื่อยจนมันสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราถอดน็อตข้างบนกับข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ อ่า น็อตข้างล่างมันจะติดตัว ตัวนี้นะครับ มันก็จะออกไม่ได้ เราจะไขตัวล่างมาจนสุดมาจนติด ติดตัวนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ จะใช้ใบเลื่อยนะครับ เลื่อยออก ในการที่ สอดใบเลื่อยเข้าไปข้างใต้อย่างนี้นะครับ นี่จะอยู่ท่านี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อยออก เลื่อยจนน็อตมันขาดเลยนะครับ ว่าจะเลื่อยท่านี้ก็ได้นะครับ นี่ท่านี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการเลื่อย อ่า เพราะว่าน็อตมันเหลือ เราถอดออกมาแล้วนะครับ มันจะตรงนี้มันจะห่าง สามารถที่จะสอดไปเลื่อยเข้าไปได้ เพื่อจะเลื่อยได้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปเลื่อยกันเลย เดี๋ยวผมจะพามาชมตอนที่เลื่อยขาดแล้วนะครับ เมื่อเราเลื่อยจนขาดแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะถอดอันนี้ออกมาได้แล้ว นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตที่เราเลื่อยออก แล้วเรามาดูนี่นะครับ นี่ตรงนี้ เราก็เอามือหมุนออกได้เลยนะครับ อ้าว ร่วงมาแล้ว เนี่ยครับ มันก็จะออกมาแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาแผ่นอุดมาอุดนะครับ นี่คือแผ่นอุดที่ผมซื้อมานะครับ นี่แล้วเราก็จะมาใส่อย่างนี้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาถอดตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะทากาวเข้าไปด้วยนะครับ กันรั่วอีกทีหนึ่งทากาวให้ทั่วๆเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเอาไปประกบนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ผมก็จะร้อยน็อตเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ สองรูแล้วก็ประกบเข้าไปเลยนะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ จุดนี้ ต้อง ระมัดระวังนิดนึง งั้นกาวมันก็จะ ปิ้นนะครับ แล้วก็ก็ขันให้แน่นเลยนะครับ อืม แล้วก็เช็ดทำความสะอาด ก็จะได้อย่างนี้ครับ ก็จะสวยงาม ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาถอด มอเตอร์กันนะครับ วิธีถอดมอเตอร์นะครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบสอง สองตัวตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้บล็อกและด้ามต่อนะครับ ขันออกนะครับ อันนี้ผมขันให้มันหลวมๆนะครับ เราก็จะขันออก แล้วก็หมุนออกเลย อ่า มีสองตัวนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เมื่อเราถอดน็อตครบหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาได้เลย นี่นะครับ มันก็จะมีปลั๊กอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ถอดปลั๊กได้เลย สำหรับคนที่รีแมปแล้วนะครับ ไฟจะไม่โชว์ ถอดปลั๊กแล้วก็ห้อยไว้ข้างหลังนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา แผ่นอุดตัวนี้นะครับ มาอุด ไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ขันน็อตใส่เข้าไปเลย อย่าลืมทากาวด้วยนะครับ อันนี้ผมใส่ให้ดูเฉยๆ ทากาวเหมือนตัวแรกที่ผมทาครับ แล้วขันน็อตสองตัว อ่า อย่าลืมอุดตาน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ อุดตาน้ำตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมอุดไปแล้ว นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ มอเตอร์เราก็ถอดเก็บไว้ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะเสร็จสิ้นการ ถอดเขามอเตอร์ egr หนึ่งจุดเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ถ้าเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านก็ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ